สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ ชวนแต่งบ้านนะคะ อี พี ที่ตอนนี้เราเป็น อี พี ใหม่แล้วนะคะ ก็วันนี้หญิงจะพาทุกๆท่านนะคะ มาชมโครงการ Mantana เวสเกต อ่า Mantana เวสเกตอีกแล้ว แต่ว่าในส่วนของ บ้านหลังนี้นะคะ ที่หญิงจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการตกแต่งในสไตล์ Contemporary นะคะ โดยสไตล์ Contemporary เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างเอ่ออยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยนะคะ แล้วก็ธีมของของในโซนที่มีการตกแต่งอะค่ะ ก็ใช้เน้นเป็น gray tone นะคะ สีเทาเพื่อความเรียบหรูเรียบง่ายสบายตานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ ในโซนแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อโซน living room แหละ โซน living room อันนี้นะคะ ก็จะเป็นชุด built-in ที วี นะคะ โดยชุด built อะค่ะ ก็จะมีในส่วนของกุผนัง ตรงนี้นะคะ โดยเรากุผนังแล้วก็ปิดแผ่นลามิเนตนะคะ เป็นลายไม้ที่ออกสีค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการซ่อนระบบไฟภายในนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งเพิ่มเติมอะค่ะ เราก็จะใช้กระจกนะคะ แล้วก็ ตัวนี้มันจะเป็นแผ่นเหล็กอะค่ะ ใช้ในลักษณะของการ decorate เพื่อให้เกิดมิตินะคะ แล้วก็ทำให้ห้องอะ มันดูกว้างขึ้น แล้วก็ใช้ไฟช่วยในการสะท้อนให้เกิด ลูกเล่นนะคะ ของการ ทำชุดบิวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านล่างอะค่ะ จะเป็น เอ่อ top ซึ่งเป็น top หินนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นในส่วนของตู้เก็บค่ะ โดยลูกค้าเอ่อเน้นการนอกจากเป็นชุดทีวีแล้วอะโชว์แล้วก็จะในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยอะค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะ มีในส่วนของลิ้นชักนะคะ เก็บ ซึ่งเราก็ เก็บของได้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มด้วยกระจกตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้รู้สึกว่ามันเป็นความทึบอะค่ะ เป็นไม้ไปทั้งหมดเลย ก็ให้มันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ในชุดของชุดทีวีอะค่ะ มันก็จะ คุมมาถึงบริเวณด้านห้องนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนล่างอะค่ะ ตรงนี้เราก็มีการเอ่อเพิ่มลูกเล่นโดยมีระแนงไม้อะค่ะขึ้นมา แล้วก็บิ้วกรุเพิ่มขึ้นมาจนถึงบริเวณนี้นะคะ เชื่อมต่อไปถึงชุดเคาน์เตอร์ครัวเลยนะคะ ซึ่งเดิมเคาน์เตอร์ครัวมันจะไม่มีปิดบริเวณนี้ค่ะ เอ่อนี่ทางลูกค้าให้มีการ built-in เพิ่มนะคะ เพื่อให้ธีมของบ้านนะคะ เป็นโทนเดียวกัน เป็นธีมเดียวกันนะคะ ก็มีการเอ่อเพิ่มในส่วนแผ่นไม้กรุขึ้นมาปิดทั้งหมดนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ไม่ไม่ให้มีความแบบว่า เอ่อเขาเรียกอะไรให้มีสัดส่วนนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็ให้เข้าเป็นแบบมองเวลามองเข้ามาก็คือเป็น mood เป็นโทนเป็นชุดเดียวกันเลยนะคะ คือทั้งหมดนี้มันจะเป็นแผ่นไม้ลามิเนตนะคะ ในการใช้ในการปิดในการช่วยในเรื่องของเอ่อตกแต่งความสวยงามนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของด้านนี้ค่ะ ที่มีการบิวเดิมเป็นผนังเปล่านะคะ แต่ว่าทางลูกค้าอยากจะเพิ่มลูกเล่นแล้วก็อยากให้ให้บ้านมีฟังก์ชันในการเก็บของ มีพื้นที่ในการเก็บของให้มากขึ้นนะคะ ก็มีการเบิ้ลผนังขึ้นมากรุขึ้นมานะคะ โดยมีพื้นที่ในส่วนของตู้เก็บของนะคะ คือเราสามารถใช้สอยประโยชน์พวกนี้ได้ โดยเราทำไปถึงบนสุดเลย ตรงนี้นะคะ ซึ่ง เราใช้พื้นที่ในส่วนของที่บ้านเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด จากการบิวนะคะ จะเห็นว่ามันก็จะเหมือนผนังธรรมดาทั่วไปลูกเล่นแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีฟังก์ชันในการเก็บของอ่ะพวกเนี้ย มันช่วยในเรื่องของทำให้บ้านนะคะเอ่อมีระเบียบมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความสวยงาม แต่ว่าเราไม่ได้บิวเป็นทั้งหมดแบบเป็นผืนเดียวค่ะ คือต้องการลูกเล่นในส่วนของ เขาเรียกว่าเพิ่มให้บ้านอะดูไม่ทึบเกินไป ถ้าสมมุติเราใช้ในส่วนของผนังแบบนี้ทั้งหมด มันก็อาจจะทำให้บ้านดูทึบเกินไปอะค่ะ เราก็เลยเพิ่มในส่วนของฟังก์ชันที่เป็นกระจก แล้วก็แผ่นเหล็กตัวนี้พร้อมกับเพิ่มไฟขึ้นมานะคะ เพื่อเพิ่มลูกเล่นเพิ่มเอ่อมุมมองสายตาให้บ้านรู้สึกมีความกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เกิดความสวยงามมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เราไม่ใช่บิวแค่ในส่วนของบริเวณด้านนี้นะคะ เราก็คือบิวเพิ่มขึ้นมาในส่วนของโถงที่จะ ขึ้นไปชั้นสองนะคะ เป็นการเบิ้ลผนังขึ้นมานะคะ ถ้าจะสังเกตเห็นก็คือเล่นชุดอะค่ะให้ไปทั้งชุดเลย แล้วในส่วนของพวกสวิตช์ไฟอะค่ะ เราก็จะมีการเก็บงานมีการย้ายขึ้นมาในชุดบิวให้กับทางลูกค้านะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ความเป็นระเบียบนะคะ ในส่วนของสวิตช์ไฟหรือใดๆต่างๆนะคะ สามารถเลือกเลือกใช้สีต่างๆให้เอ่อเข้ากับ ในส่วนของชุดเฟอร์นิเจอร์ที่ทางลูกค้าเลือกสีเลือกชุดเลือกแบบมาได้นะคะ เอ่อถัดมานะคะในส่วนของฝ้าค่ะ ก็จะมีการ drop ฝ้าขึ้นไปนะคะ แล้วก็ทำเป็นหลืบนะคะ ซ่อนไฟไว้ เพื่อเพิ่มให้ให้รู้สึกว่าบ้านนะคะมีมีความพื้นที่ใน ceiling floor ในเพดานนะคะ ให้มันสูงขึ้นไปนะคะ เอ่อแล้วก็เพิ่มความสวยงาม ด้วยนะคะ ทำให้บ้านมีความกว้างขึ้นนะคะ เพิ่มลูกเล่นภายในบ้าน ค่ะ แล้วก็โซนถัดมาค่ะ ตรงนี้บริเวณของเอ่อพื้นที่ใช้สอยของบ้านอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าห้องเข้าไปโล่งๆนะคะ อันนี้ก็คือทางลูกค้าค่ะ อยากให้บิวเพิ่มในส่วนของกรอบ ตรงบริเวณนี้นะคะ เพื่อให้เป็นธีมเดียวกับบ้านทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในโซนตรงเนี้ย จริงๆอ่ะในส่วนของโครงการอ่ะเขาอาจจะให้ลูกค้าเพิ่มเป็นฟังก์ชันต่างๆ อาจจะกั้นห้องหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าทางทางเนี้ยค่ะ ก็อยากจะเน้นความโปร่งพื้นที่ใช้สอยที่มันกว้าง ไม่ต้องมีประตูกั้นอะไรใดๆนะคะ ก็เลยเปิดเป็นห้องโล่งแล้วก็บิวในส่วนของตู้เก็บของนะคะ ตู้โชว์นะคะ ตรงนี้ก็คือใช้เก็บของได้นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ค่ะ ก็ใช้บิวเป็นในส่วนของ เอ่อที่นั่งอะค่ะ แล้วก็เพิ่มโซฟาขึ้นมานะคะ อีกทั้งยังมีการในส่วนนี้ของเคาน์เตอร์ใช้สำหรับเออเวลาลูกค้าอยากจะทำงานคุณผู้ชมอยากทำงานนะคะ ก็บิวในส่วนของเคาน์เตอร์นี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีการเราก็จะมีการซ่อนเอ่อฟังก์ชันเรื่องปลั๊กไฟต่างๆอะค่ะ เพื่อให้ลูกเอ่อลูกค้าที่ต้องการนะคะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เช่นนั่งเอ่อทำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันเรื่องการเก็บของต่างๆ ก็คือยังคงคอนเซปต์เดิมอะค่ะ เราก็จะมีตู้ลิ้นชักนะคะ แล้วก็ decorate เพิ่มในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าชั้นวางนะคะ ให้เข้าเป็นในธีมเดียวกันนะคะ ก็จะสังเกตว่าตรงนี้ก็จะใช้ลักษณะของเป็นสีโทนแบบสีเทาเข้มนะคะ แผ่นไม้ค่อนข้างจะออก dark ๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นเหล็กอะค่ะ ซึ่งเราก็เลยจับตรงนี้ให้มันเป็นลักษณะโทนสีดำนะคะ เหมือนกันเพื่อให้เข้ากับธีมทั้งหมดนะคะ แล้วการ decorate เพิ่มก็คือเราก็จะแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นลักษณะมูลี่ที่เป็นบานเกล็ดอะค่ะ เพื่อให้แบบว่ามันไม่ได้ soft ทั้งหมด ก็จะมีความแบบเท่ๆ มีความชิคๆในในการตกแต่งในส่วนบริเวณของห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็ถ้ามองโดยรวมภาพรวมทั้งหมดไล่มานะคะ จนถึงบริเวณนี้ทั้งหมดก็คือเป็นธีมเดียวกันทั้งหมดอะค่ะ ต่อมาที่ห้องนอนเล็กชั้นล่างกันนะคะ ในส่วนของการ built-in ก็จะมีชุดวางทีวีนะคะ แล้วก็ผนังหัวเตียงค่ะ ค่ะ เราขึ้นมากันที่ชั้นสองของบ้านแล้วนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมในแต่ละห้องนะคะ เดี๋ยวขอแวะตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นโซนพักที่เอ่อโซนพักของของบริเวณชั้นสองอะค่ะ ก็ทางลูกค้าค่ะ ก็ได้มีการแบบอยากได้ในส่วนของหิ้งพระชุดพระนะคะ ก็ตรงนี้ก็มีการบิวขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เพิ่มเติมก็จะบิวเป็นลักษณะของข้างล่างก็เป็นตู้เก็บของได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับวางพระประธานนะคะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเอ่ออาจจะเป็นวางแจกันวางอะไรก็ได้นะคะแล้วข้างตรงนี้จะใช้เป็นลักษณะของเอ่อสแตนเลสนะคะ สีเงินค่ะ ตัดกับกระจกนะคะ แล้วด้านในก็เป็นสี gloss แล้วก็มี ใช้ไฟซ่อนไฟอะค่ะ เพื่อช่วยให้เวลาที่เราวางลงไปอะค่ะผ่าวางลงอะค่ะ แล้วมันก็จะทำให้มีพลังขึ้นมา ตรงนี้อาจจะแบบว่ามีเรื่องของฮวงจุ้ยเพิ่มเข้ามาด้วยนิดนึง ก็ เพิ่มนอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วอะค่ะ ก็จะมีในลักษณะของเออช่วยเพิ่มในส่วนของ ฟังก์ชันพื้นที่เออเราอยู่ในบ้านอะทุกที่อยากจะมีหิ้งพระแต่ไม่ต้องการอาจจะไม่อยากเสียสักห้องอะค่ะ เพื่อสำหรับใช้เป็นหิ้งพระเราก็สามารถใช้บริเวณตรงเนี้ยสำหรับทำหิ้งพระได้เหมือนกันนะคะ เอามาค่ะ เรามากันที่ห้องนอนเล็กค่ะ บ้านหลังนี้จะมีทั้งหมดสามห้องนอนด้วยกันนะคะ เริ่มจากห้องนอนนี้ก่อนเป็นห้องนอนเล็ก ก็ ความความต้องการของทางลูกค้าก็คือว่าอยากได้ห้องนี้เป็นห้องเด็ก ซึ่งเป็นห้องน้องแหละ ก็คือมีการบิวหนึ่งเตียงค่ะ เตียงก็จะมีสองขยักด้วยกันเป็นเตียงนอนนะคะ อันนี้คือบิวขึ้นมาใหม่หมด แล้วก็จะเป็นเคาน์เตอร์ไว้สำหรับเผื่อน้องทำการบ้านนะคะ วางของนะคะ สามารถนั่งทำได้บิวเข้าเอ่อยาเตียงก็คือใช้ยาวเข้าไปถึงด้านใน แล้วก็มีการซ่อนไฟไว้นะคะ มีการเดินระบบของไฟฟ้าเอาไว้ให้นะคะ เผื่อเวลาจะ ตั้งทีวีก็ได้ วางโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ หรือ วางของต่างๆเพื่อใช้นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีสวิตช์ไฟค่ะ อ่า ตรงนี้ก็คือมีตู้สำหรับเก็บของซ่อนอยู่ด้านข้างนะคะ พร้อมกับ มีการเพิ่มไฟเข้าไปอะค่ะ เพิ่มความสวยงาม ให้กับเอ่อตู้บริเวณนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็จะเป็นขนาดมินินิดนึงนะคะ แต่ว่าด้านในก็คือนอกจากว่าเอาไว้เก็บชุดเล็กๆแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บของกระจุกกระจิกของล่งของเล่นเด็กได้นะคะ ตัวนี้ ในแง่ข้อดีของ built-in อ่ะก็คือมันสามารถเลือกฟังก์ชันได้เอง เราเป็นคนกำหนดสเปคเอง แล้วก็มันสามารถที่ทำขึ้นไปจนถึงติดฝ้าเพดานนะคะ คือใช้พื้นที่ของบ้านได้อย่างเต็มเต็มพื้นที่เต็มเต็มประโยชน์ใช้สอยเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อดีของการบิวนะคะ ในลักษณะของถ้าเป็นพวกตู้เก็บของหรือตู้เสื้อผ้านะคะ เอ่อถัดมาค่ะจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นโซนไว้เผื่อสำหรับเป็นโต๊ะทำการบ้านนะคะหรือ ใดๆค่ะ ก็มีการบิวเคาน์เตอร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีลิ้นชัก ซึ่งลิ้นชักก็เราจะใช้ฟังก์ชันเป็นแบบ soft close ทุกอันนะคะ ก็คือเวลาปิดมันก็จะค่อยๆปิดไป จะไม่มีเสียงดังนะคะ อันนี้จะเป็น ข้างล่างเตียงเหมือนกัน เราก็จะซ่อนไฟไว้เพื่อเพิ่มความสวยงาม ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นห้องนอนเอ่อห้องนอนที่สองเนาะเอ่ออันนี้จะมีเอ่อ area ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นแบบห้องผู้ใหญ่ ในส่วนของหัวเตียงอะค่ะ ก็จะมีการบิว บิวบริเวณข้างบนขึ้นมานะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น หน้าต่างกระจก เราก็ซ่อนเก็บรางม่านเข้ามาแบบนี้ แล้วก็แบบว่า ซ่อนม่านไว้ข้างล่างข้างหลัง โดยใช้สีเทาเข้มอะค่ะ ตัดกับลายไม้ ตรงนี้เป็นลูกเล่นในลักษณะของ decorate เพื่อเป็นลูกเล่นอะค่ะ มันสามารถวางของแล้วก็เพิ่มความสวยงามได้ แล้วต่อมาก็คือจะบิวเป็นเคาน์เตอร์ยาวเลย ไว้สำหรับแต่งหน้าก็ได้ หรือจะเป็นที่สำหรับทำงานก็ได้ แล้วก็จะมีลิ้นชักเก็บของ เอ่อ แล้วเราก็ทุกในทุกๆฟังก์ชันนะคะของของชุดบิวอะค่ะ เราจะมีการซ่อนเอ่อทำระบบไฟอะค่ะ แล้วก็ให้มันกลืนเข้าไปกับชุด built-in เลย ซึ่งมันก็จะทำเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความเป็นระเบียบด้วยนะคะ ตรงนี้ ถัดมาค่ะ ชุดมันจะยาวนิดนึงนะคะ มันก็จะสลับกันระหว่างสี สีเทาเข้มสีไม้นะคะ จนมาเป็นสีเทาเข้มอีก มันก็คือจะเป็นชุดเดียวกับตู้เสื้อผ้าค่ะ อันนี้มันก็ใช้สำหรับไว้เก็บของต่างๆที่ที่เหมือนกับว่าเราจะหยิบจับได้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของกระจกเข้าไป เพื่อเวลาเรามองเข้าไปอ่ะห้องมันจะไม่ทึบอะค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มตัวหลืบไฟเส้นไฟเพื่อให้มีความสวยงามมีลูกเล่นนะคะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าใช้เป็นลักษณะของบานเปิด ข้างในก็จะเป็นตู้สำหรับเก็บของนะคะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า คือมันผสมผสานกันอยู่ในนี้ อันนี้จะฟังก์ชันนี้มันจะเหมาะสำหรับห้องของผู้ใหญ่อะค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นตู้ที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่กว่าเมื่อกี้ แล้วก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องนี้จะเพิ่มในเรื่องของที่วางชั้นวางทีวีนะคะ อันนี้อาจจะคล้ายๆกับข้างล่างเมื่อสักครู่ที่เราเห็นออกไปแนว loft นิดๆนะคะ ก็จะเป็นนอกจากชุดวางทีวีเคาน์เตอร์ทีวีแล้วเราก็มีการอาจทำระบบซ่อนไฟทุกอย่างเอาไว้นะคะ มีลูกเล่นในเรื่องของไฟให้ภายในห้องเวลาเราไม่ได้ใช้ไฟเต็ม steam เราอาจจะเปิดแค่บริเวณ decorate ก็ได้ แล้วก็มีการเอ่อ decorate shelf เพิ่ม shelf ขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เพื่อเพื่อความสวยงาม แล้วก็สามารถใช้สอยได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ค่ะ และเนี่ยห้องสุดท้ายค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โซนแรกในห้องนี้ก่อนละกันนะคะ ห้องนี้เริ่มต้นเปิดเข้ามาปุ๊บความอลังการเลยก็คือชุดทีวีค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าบิวเต็มพื้นที่ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะมีฟังก์ชันในเรื่องของตู้เก็บของนะคะ เป็นบานเปิดนะคะนี่ค่ะ เก็บของได้นะคะ เยอะมากค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเราก็บิวบิวค่อนข้างเยอะ ด้านล่างเราก็ใช้กระจกอะค่ะเอ่อในการ decorate เพื่อไม่ให้ห้องมันรู้สึกดูทึบ เพราะว่าเรามันเจอแบบนี้เยอะๆอะมันจะทำให้ห้องดูทึบแล้วก็แคบ นอกนั้นนะคะ ไม่พอข้างล่างสุด เราก็บิวเป็นลิ้นชักด้วย เนี่ยใส่ของได้เยอะมาก คือมันเต็มพื้นที่อะค่ะ ยาวไปจนสุดห้องเลย ตรงนี้ก็สามารถวางของได้ ชุดทีวีตรงเนี้ย เราก็จะมีเดินระบบ เอ่อ ระบบไฟไว้ข้างในอะค่ะ ถ้าสังเกตจะเห็นว่ามันไม่มีปลั๊กระยงระยางเลยอะมันจะไม่มีในส่วนของเขาเรียกว่า อะไรอะสายเคเบิลอะไรพวกนี้เลย เพราะว่าเออเรามีการ คุยกันกับลูกค้าตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราจะมีการ decorate เพื่อจัดเก็บเรื่องพวกนี้ให้เกิดความสวยงามค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะถูกเก็บไว้ในนี้ เห็นไหม ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สวยมาก แล้วก็เราใช้กระจกในการตกแต่ง เพื่อให้ห้องอ่ะ มันดูไม่ทึบ มันเจอมันเพราะว่าหนึ่งอะค่ะ เจอตัวตัวผนังแบบนี้แล้วอะค่ะ แล้วแบบมันก็จะดูทึบ มันจะดู plain เกินไปเราก็เลยใช้กระจกเข้าช่วยนะคะ เวลามองมันก็จะดูเออห้องกว้างขึ้น ลิ้นชักก็ยังนี่ค่ะ เนี่ย เยอะยาวสุดเลย ไม่พอสุดท้ายริมสุดก็ยังเป็นตู้ ซึ่งแบบมันเก็บของแล้วฟังก์ชันมันมันได้มันดีจริงๆแหละ แล้วคราวนี้ เราก็ ด้านบนเราก็ใช้กระจกค่ะ ในการเอ่อปิดผนังไปเพื่อให้มันเกิดความสวยงาม แล้วก็เข้ากันระหว่างข้างบนกับข้างล่างอะค่ะ สีมันจะเป็นกระจกมันจะไม่ใช่สีแบบกระจกใสนะคะ มันจะออกชาชาทองทองนิดนึงนะคะ เพื่อแบบว่าเวลาเปิดไฟหรือเวลา ไม่ให้มันดูแบบเป็นสะท้อนมากเกินไป ให้มันดูแบบโกโก้นิดนึงนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของหัวเตียงค่ะ ในส่วนของหัวเตียงที่บิวก็จะแบบตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อบุด้วยตัวหนังนะคะ บุด้วยตัวหนังแล้วก็กรุกรุขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นแผ่นลามิเนตอะค่ะ แล้วก็เป็นตัวสแตนเลสสีเงิน แล้วก็มีการเอ่อ ทำในส่วนของ ฝ้าเพดานนะคะ เพื่อซ่อน ถ้าสังเกตนะคะ ชุดข้างหลังเนี่ย เนี่ยมันที่เห็นไหมคะ คือมันถูกกรุขึ้นมาแล้วก็จะมีการซ่อนไฟไว้ข้างหลัง อันนี้ก็คือหน้าต่าง แล้วก็ถ้าข้างบนคือมันก็จะเป็นการ drop ฝ้าขึ้นเพิ่มขึ้นมาเบิ้ลเบิ้ลฝ้าแล้วก็ซ่อนซ่อนในส่วนของรางม่านทั้งห้องยาวมาเลย พร้อมมีเส้นไฟหรือไฟอะค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม ถัดมานะคะ อันนี้เป็นอีกฝั่งของเตียงค่ะ เหมือนกันค่ะ มันเป็นการเบิ้ลผนังขึ้นมาตรงนี้ก็คือจะแบบเป็นช่องโล่งแล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นแบบหน้าต่าง อ่ะปิดไปไม่ให้แสงเข้า แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดบิวเพิ่มนะคะเนื่องจากห้องค่อนข้างใหญ่และกว้างค่ะ มันก็เลยจะต้องแบบว่าบิวเต็ม full option เลยก็คือเนี่ยมีมีสำหรับเก็บของที่เป็นของที่หยิบใช้สอยบ่อยได้อะค่ะ ไม่ต้องมีตู้ปิด เพราะว่ามันสามารถหยิบได้ง่าย แล้วก็ในส่วนของตู้ข้างล่างอะค่ะ ก็จะเป็นลิ้นชัก หน้าบานเราใช้เป็นกระจกเหมือนเดิมสีเหมือนกันนะคะ เพื่อคุมธีมให้อยู่ในธีมเดียวกัน ถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นห้องอีกโซนหนึ่งซึ่งจริงๆอ่ะเดิมมันไม่มีบานแบบนี้นะ เพราะว่าอันเนี้ยบิวขึ้นมาเพิ่มเป็น walk-in closet คือมันก็ถูกเซตไว้เป็น walk-in closet แหละในส่วนของตัวของรูปแบบบ้านเขาอะค่ะ เราใช้เป็นลักษณะของบานสไลด์สีดำนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ดำทึบนะคะ มันเป็นกระจกที่มองเข้าไปข้างในมองเห็นได้ เอ่อแล้วก็เป็นบานเลื่อน เพื่อสำหรับเป็นกั้นโซนสำหรับแต่งตัวแล้วก็โซนสำหรับนอนนะคะ พอเข้ามาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้สำหรับเก็บของนะคะ ก็คือบิวเป็นลักษณะของ แผ่นลามิเนตเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มลูกเล่นจากในส่วนของกระจก ด้ามจับเข้ามาให้มันอยู่ในโทนที่ใกล้เคียงกันนะคะ มีราวสำหรับแขวนเสื้อผ้า พวกนี้จะเป็นแบบลักษณะของ open นะคะ ไม่ได้มีไม่ได้มีเขาเรียกว่าบานปิด เพราะว่าเพราะว่าเราเรามองว่า walk-in closet คือตู้เสื้อผ้าเขาเดินเข้ามาละ แต่ข้างในอ่ะมันเราก็จะลืมไม่ได้เลยว่า มันก็ควรจะต้องมีเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่มีกระจกสำหรับแต่งตัว ดังนั้นเราก็จะแบ่งโซนหนึ่งอะค่ะ ไว้สำหรับทำบานปิด แล้วก็ใช้กระจกเป็นตัว decorate ตู้ขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็นบานปิด เป็นตู้สำหรับเก็บของ หรือเอาไว้เก็บเสื้อผ้าที่ ลูกค้าคิดว่าอาจจะแบบ ไม่อยากจะให้มีฝุ่นเยอะของที่ไม่ฝุ่น แล้วกระจกตัวนี้ก็ใช้สำหรับในการแต่งตัวช่วยในการเรื่องของดูความเรียบร้อยของตัวเอง นอกจากจะมันมันนอกจากว่าจะเข้าไปดูแต่งตัวในห้องน้ำได้แล้วเนี่ยมันเชื่อมกันนะคะ เราก็สามารถใช้บริเวณเนี้ยให้เกิดประโยชน์ ทั้งเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ใช้แต่งตัวอยู่ในอันเดียวกันเลยนะคะ Master Bedroom ก็ ห้องที่ค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อแลนด์มาร์คเลยอะของบ้านหลังนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงตรงนี้เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของบ้านกันดีกว่านะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราลงมาชั้นล่างแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงจะพาผู้ชมทุกท่านค่ะ มาทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านนะคะ อันนี้คุณแม็กซ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม็กซ์เป็นเจ้าของบ้านนะคะ ที่เปิดบ้านให้เราชมกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะหญิงก็อยากจะถามในส่วนของเอ่อเกี่ยวกับบริษัทอะค่ะว่าทำไมคุณแม็กซ์ถึงตัดสินใจที่จะให้ทาง พี อาร์ ที เข้ามาทำบ้านให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็อันดับแรกก็คืออ่า research ด้วยข้อมูลจาก Facebook อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าบริษัทที่เราเลือกมาเนี่ยเขาเคยอ่าเคยมาทำบ้านในโครงการนี้หรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทำเคยทำก็จะยิ่งดีแล้วก็
อืม
อันดับสองก็คือถามจากลูกบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ที่เคยทำด้วยแล้ว feedback ของบริษัทนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่สามก็คือดูเรื่องงบประมาณก็ไม่แพงจนมากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ตัดสินใจเลือกทางบริษัทนี้มา
อืม
ค่ะ
น่าจะแบบในส่วนของตัวงบประมาณนะคะ เพราะว่าเราส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะค่อนข้าง concern ในเรื่องนี้เนาะว่าเออ built-in มันจะแพงไหมจริงๆนะคะ
ใช่
คือลูกค้าสามารถที่จะแจ้งแจ้งงบประมาณกับทางเราได้นะคะแล้วก็บอกลักษณะของสเปคอะไรเงี้ยความต้องการเราสามารถปรับเปลี่ยนกันได้ตลอดนะคะก็คือให้มันอยู่ภายในงบอะค่ะอันนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็พอหลังจากที่เราได้ร่วมงานกันมาแล้วจนถึงแบบ finally จบเลยเนี่ย นัทมีความรู้สึกยังไงบ้างคะคือแบบ อยากจะสอบถามความรู้สึกของลูกค้า
อ๋อค่ะก็ดีมากเลยค่ะก็หลังจากที่เราได้ร่วมงานนะก็รู้สึกว่าทางบริษัทมีการทำงานที่เป็นระบบดีค่ะมีแบบการชี้แจงก่อนที่จะเข้างานว่าเลือกวัสดุแบบมาคุยกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการทำงานตามระยะเวลาที่เราคุยกันเนาะแล้วก็
อืม ค่ะ
ตัวไซต์งานก็สะอาดเรียบร้อยดูแลดีค่ะแล้วก็สามารถที่จะ อ่า request แบบถ้าเกิดมีการอยากจะขอปรับ แต่งเพิ่มอะไรเงี้ยจากที่เราดูหน้างานแล้วเนี่ยค่ะทางบริษัทก็ให้ความสนใจกับความต้องการลูกค้าได้อะไรเงี้ยค่ะ
ปรับได้ แล้วอย่างนี้นะคะเดี๋ยวยังไงก่อนก่อนเราจะจากกันเนาะ <laughs> ในส่วนของ คลิปนี้ก็อยากจะให้คุณแม็กช่วยแนะนำคุณผู้ชมอะค่ะที่ชมคลิปนี้อยู่ค่ะ
อืม
ถ้าผู้ชมที่ชมคลิปนี้อาจจะต้องแบบมีความอยากหา เขาเรียกว่าอะไรนะแนวทางการแต่งบ้านอย่างเงี้ยก็อาจจะอยากจะให้คุณแม็กช่วยแนะนำคุณผู้ชมท่านๆที่ดูแลดูคลิปนี้ค่ะว่าเออมีวิธีการยังไงบ้างในการ
อืม
หาข้อมูลสำหรับตกแต่งบ้านนะคะ
ค่ะก็สำหรับลูกค้าที่แบบสนใจที่แบบกำลังจะ built in บ้านอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าหลักๆก็คือต้องดู เราหาข้อมูลเยอะๆนะคะในใน Facebook หรือใน อินเทอร์เน็ตเนี้ยค่ะโดยเฉพาะเราก็ควรจะอาจจะเลือกบริษัทที่ มีประสบการณ์แล้วก็ดูจากผลงานที่ผ่านๆมาของบริษัทว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ผลงานเขาเนี่ยตรงกับแบบที่เราสนใจที่แบบกำลังอยากจะได้หรือเปล่าซึ่งมันก็ทำให้แบบเราเชื่อมั่นว่าเออเขาสามารถทำได้ตามที่เราแบบอยากต้องการตามแบบอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็คุยกันเรื่องงบประมาณแล้วลองเปรียบเทียบกันหลายๆเจ้าอะไรเงี้ยค่ะว่างบประมาณเป็นยังไงอะไรเงี้ยเรารับได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าจะเป็นปัจจัยที่ช่วยให้เราแบบได้ บริษัทที่มา built-in ได้ตามที่เราแบบ
ตรงใจกับเรา
ต้องการตรงใจใช่ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม็กซ์มากๆนะคะที่อุตส่าห์เปิดบ้านให้ทางเราได้เข้ามาเอ่อถ่ายทำนะคะคุณผู้ชมได้ชมบ้านสวยๆนะคะก่อนจากไปนะคะก็ในส่วนของคลิปถัดไปค่ะคุณลูกเอ่อคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปถัดไปได้นะคะที่เอ่อช่องทางโซเชียลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
Facebook ไอ จี นะคะ YouTube นะคะ พี อาร์ ที Design Decor นะคะแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะปรึกษาได้ที่ Line นะคะตามที่ขึ้นไว้นี้นะคะ อย่างนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม็กซ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะว่าจะไปที่บ้านหลังไหนกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
I watch you as you drive. Do you know I'm looking?